สดีค่ะพี่อ๋องคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มาอัปเดตภาพเย็นก่อนปิดตลาดกันนิดนึงค่ะพี่อ๋องเป็นยังไงบ้างแต่ก็เหมือนจะยังไม่ไปไหนเนาะสำหรับภาพเซ็ตเนาะพี่อ๋อง
อืมครับก็
อืม
ก็ยังนิ่งๆอยู่นะแถวแถวตรงเนี้ยประมาณ1,640จุดนะครับที่ก็
นิ่งๆค่ะ
ยังมันก็เป็นเหมือนเป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะครับที่
อ่า
ขึ้นมาสองสามครั้งแล้วยังติดตรงนี้อยู่นะฮะ วันนี้ก็ย้อนขึ้นมาในช่วงเช้าเพราะว่าได้ประเด็นหนุนเรื่องของการเตรียม เปิดประเทศนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ ดูแล้วถ้าแบบจะหนุนมากกว่านี้ต้องรอแบบ พัฒนาการด้านเชิงบวกหลังวันที่1พฤศจิกายนนะครับว่าแบบ นักท่องเที่ยวแบบเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะฮะหรือว่ามันจะมีแบบ factor ที่แบบ ไม่ต้องการมาหรือเปล่าอย่างแบบโควิด สายพันธุ์หรือกลายพันธุ์ไปที่แบบวัคซีนต้องแบบ up อีกทีหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังต้องเป็นปัจจัยที่มันยัง ต้องตามอยู่นะฮะแล้วก็ ตัวปัจจัยข้างนอกเนี่ยก็ น่าจะมีความกังวลเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นนะครับมันจะไปกดดันตัวเศรษฐกิจหรือว่าจะเร่งให้เฟดเนี่ยลด QE เร็วขึ้นหรือว่า ดอกเบี้ยในปีหน้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่แบบ ต้องระวังนะฮะจะมีกลับมากดดันตัวภาวะตลาดก็เลยมองว่า ดูแล้วการปรับตัวขึ้นมามันก็มาพอสมควรละนะครับก็ยังมองว่า
ค่ะ
ตอนนี้ด้านบนอาจจะอัพไซด์เริ่มจำกัดแถวประมาณสัก1647นะครับหรือว่า1652นะครับเป็นกรอบบนนะฮะที่ ขึ้นมาถึงแล้วจะต้องระวังภาพของการอ่อนตัวนะฮะ กรอบล่างมี1630นะครับถ้าเริ่มเห็นหลุดต่ำกว่าอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มเป็นสัญญาณลบละสำหรับ โอกาสในการ อ่อนตัวที่มันจะชัดขึ้นแล้วก็ถัดไปเนี่ย ก็จะมีแนวรับเนี่ยนะครับอยู่ที่แถวแถว 1,620 จุดนะครับจะเป็นในส่วนของตัว
ค่ะ
แนวรับถัดไปนะครับอันนี้ก็คือตัวภาวะตลาดนะครับถ้า เป็นการเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะเป็นภาพของการเก็งกำไร
อืม ค่ะ
อย่างระมัดระวังหน่อยนะครับคืออย่างพวกกลุ่ม Reopen คือก็ต้องเลือกตัวนะบางตัวมันขึ้นมาแล้วมันชนแนวต้านไปแล้วนะครับโอกาสที่แบบจะ ไปต่อเนี่ยมันอาจจะแบบกลับกันมีภาพโอกาสในการชะลอตัวย่อตัวมากกว่าอย่างเงี้ยนะครับก็ อาจจะเก็บกระสุนไว้หน่อยรอแบบอ่อนตัวแล้วซื้อเพิ่มหรือว่าเลือกบางตัวที่แบบมันยัง ดูแล้วยัง laggard อยู่นะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ตัวอย่างก็จะเป็นตอนนี้ก็ลองดู CRC นะครับที่ หุ้นมันยังขึ้นช้ากว่ากลุ่มนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ตัวนอกจากการเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามาที่ได้ประโยชน์พวกแบบกลุ่มโรงแรม กลุ่มสนามบิน AOT แล้วก็ตามเนี่ยตัวพวกค้าปลีกที่แบบ ยอด ตัวขายยอดขายที่มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าสาขาที่ตั้งอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวมันเยอะเนี่ย ก็จะเป็น CRC นั่นแหละนะครับสัดส่วนอยู่ประมาณ 20% นะฮะ ก็ราคาขึ้นยังขึ้นช้าอยู่นะฮะแล้วก็ตลาดน่าจะมองข้าม earning Q3 ไปแล้วแต่ตัวในกลุ่ม Reopen นะครับที่แบบ
ค่ะ
earning Q3 จะชะลอตัวแต่ตลาดจะมองข้ามไปถึงภาพผลการงานฟื้นตัวในไตรมาส 4 หรือว่าใน ปีหน้าแล้วนะครับก็ลองดูนะครับว่าราคามันน่าจะขึ้นไปสักประมาณ 49 บาท 50 ได้นะครับก็ ตอนนี้มันแถวประมาณ 35 บาทต้นๆเนี่ยก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับแล้วก็กรอบล่างเนี่ย ไม่ควรต่ำกว่า 33.5 นะครับไม่ดี
ค่ะ
ส่วน ตัวของ อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นอย่าง True นะครับลองดูก็4
ครู
บาทถ้าไม่ต่ำกว่าเนี่ยก็ยังมีโอกาสขึ้นไปแถวประมาณ 4.44 หรือว่า 4.64 นะครับลองดูแล้วก็ตัวBLA
ค่ะ
นะครับก็ดูแล้วน่าจะยังปรับตัวขึ้นได้อยู่ตามตัวบอนด์ยิวนะครับที่ มีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับ ก็ลองดู3 บาทต้นๆเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นต่อราคาไม่ควรต่ำกว่าประมาณ 29.5 ละด้านบนมี 33 แล้วก็ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36 บาทครับก็จะเป็น
ค่ะ
ตัวหุ้นที่ลองดูเลยพอถ้าแบบใคร เล่น reopen เนี่ยลองดู CRC แล้วกันถ้าดูแล้วราคามันยัง laggard อยู่นะฮะ
ค่ะ
ส่วน future เนี่ยก็เป็น short นะครับ
ชอบค่ะ
เปิดที่ ประมาณ990 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ สูงกว่า 997 cut loss นะครับสำหรับตัว S50 Z21 นะครับ
ค่ะ
ส่วนจุดปิดเนี่ยก็จะมีแนวแรกนะครับแถวประมาณ 965 ถึง 970 นะครับ แล้วก็ ตัวของ Go Future เนี่ยนะครับ
ค่ะ
GOZ21 เนี่ยก็เป็นย่อรองนะครับ เปิดที่ 1752 ลงไปนะครับต่ำกว่า 1736 cut loss ด้านบนเนี่ยมีที่ 1780 แล้วก็ 1795 ครับผม
01795นะคะ
ครับ
โอเคได้เลยทีนี้ก็ตอนนี้พี่อ๋องเริ่มไปทำงานที่สำนักงานหรือยังอะคะพี่
ยังเลยครับยังอยู่ที่ work from home เลยครับ
ยังใช่ ไหม
<laughs> ยาว
มันสำลักเลยพอดีว่านึกถึงเคยจำได้ว่าตอนคุยกับพี่อ๋องพี่อ๋องมองว่าถ้าสมมติเริ่มเปิดเมืองแล้วเนี่ยไอตัวแรกที่เราจะนึกถึงก็คือตัวของ
ๆครับ
BEM รถไฟฟ้าพี่ใต้ดินน่ะ
อ่าครับ
อันนี้พี่อ๋องมองตัวนี้ยังไงบ้างคะเราพอที่จะสะสมได้ไหมหรือยังไง
ต้องรอย่อก่อนนะครับ
เพราะตอนนี้มันเริ่มจะเปิดหอ
ครับตอนนี้แบบก็ ยังแนะนำแบบอ่อนตัวซื้อครับพวกกลุ่ม
อ่อนตัวซื้อ
reopen น่ะ ดีกว่านะครับ
อ่า โอเค
เพราะว่าราคาระยะสั้นมันขึ้นมาพอสมควรแล้วอะนะครับอาจจะย่อรอสักประมาณ
ค่ะ
8.5 เป็นจุดในการ ซื้อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
BM ครับรอย่อซื้อได้ครับแต่ต้องรอย่อนะเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยดูแล้วมันเริ่มตื้อๆแล้วครับ
ค่ะ รอย่อ ค่ะพี่อ๋องเอาล่ะทีนี้ขอในส่วนของแนวโน้มราคาน้ำมันนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับ น้ำมันเนี่ยอาจจะมีชะลอบ้างนะแต่ว่า76 77เหรียญนะครับถ้าไม่ต่ำกว่านะดูแล้วยังไปได้ต่อถัดไปเนี่ยมันจะมี82เหรียญนะแล้วก็ คือ ถ้าเป้าจริงอ่ะอาจจะไปถึงประมาณสัก 87.5 ครับผม แต่ตอนนี้อาจจะย่อก่อนนะ
ค่ะ
พักตัวก่อนนะฮะแต่ต้องดูกรอบล่างเหมือนกันนะคือแถวประมาณ76 77เหรียญนะถ้าต่ำกว่าอาจจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเป็นภาพของการแบบ พักตัวละนะครับเพราะฉะนั้น ตัวพวก น้ำมันลงกันอะไรเงี้ยอาจต้องรอย่อตัวก่อนนะเพราะว่าหลายตัวมันขึ้นมา
ค่ะ
ชนแนวต้านแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่ แถวประมาณ45บาทเนี่ยก็ดูแล้วยังรับได้อยู่แล้วก็มองโมเมนตัมเนี่ย ยังมีโอกาสไปถึง แนวแถวประมาณไฮเดิม50บาทได้อยู่มีประมาณสัก49บาท50บาทประมาณนี้ครับครับผม
ค่ะ ค่ะโอ้พอเราพูดถึงน้ำมันนะคะมีพี่ๆนักลงทุนคอมเมนต์มาว่าทำงานที่บ้านตลอดไปเลยครับประหยัดค่าน้ำมันนะคะน้ำมันอาจจะขึ้นได้อีก <laughs> ประหยัดไหมคะพี่อ๋องประหยัดขึ้นไหม
ครับ ก็นั่นแหละ คือก็ประหยัดเนี่ยแต่ว่ามันเนี่ยก็เป็นสาเหตุนะที่แบบ
อ่าฮะ
คือ ต้นทุนพวกแบบ บริษัทจดทะเบียนมันจะพุ่งไง
ค่าไฟ
นะครับอันนี้มันเป็นอีกเหตุผลจริงที่ระวังแบบงบ
อ๋อ
Q3 มันจะแบบมี negative surprise อ่ะเพราะว่าต้นทุน มันขึ้นจากราคาน้ำมันไงอันเนี้ยนะแล้วก็มันเป็นภาวะที่แบบ
ค่ะพี่อ๋อง
ตลาดต่างประเทศก็กังวลเรื่องแบบ ราคาน้ำมันขึ้นเยอะเงินเฟ้อพุ่งแต่เศรษฐกิจมันเริ่มชะลอ
ค่ะ
stagflation นะครับอันเนี้ยก็ต้องระวังส่วนผมก็โอเคอะครับนะก็ประหยัดค่าเดินทางแต่ว่า ก็มันก็มี ค่าใช้จ่ายอื่นนะค่าไฟอาจจะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าใช้
ค่า ค่ากินค่าไฟ
ค่าไฟเนี่ยมหาศาลเลยนะเพราะว่าปกติมันไม่ได้เปิดไงอันนี้แบบบางทีเผลอเปิดแอร์ด้วยไง
ใช่ ค่ะ เนอะเนอะเนอะ
นะครับมันก็ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะ
นี่ยังไม่รวมค่าสั่งอาหารมาส่งที่บ้านด้วยนะพี่อ๋องเนาะเป็นไหมคะ
<laughs> ครับผม เออใช่เออใช่ใช่เออใช่ถูกครับผมอ่ะ
ได้เลยค่ะพี่อ๋องอ่ะแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ได้ไปทำงานที่ออฟฟิศก็อาจจะได้พูดคุยแบบเจอหน้าเจอตากันบ้างเนอะพี่อ๋องนะ
ครับได้ครับผมยินดีครับ
ค่ะได้เลยขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะก็เป็น